Smiling together We'll be together ขอเพียงแค่นั้นมาเรามายิ้มให้กัน
สวัสดีครับพบกับรายการ Roblox อวดผีนะครับวันนี้เราจะมาเล่นแบบ Bloody Mary 2กันนะครับเป็นแนวหลอนไม่หลอนไม่รู้นะครับ
ไม่รู้ครับ ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ
นี่ก็มาครับ
โอ้โห มันก็มีคนเยอะแต่ว่ามีแค่นี้เองอ่ะ
3 คนโอ้โห
มี
รอด้วย
10คนเอ้ยอย่าเพิ่งครับต้องถามกันครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลย บอส
Need help no แจ้งโอเคครับ
ไหนวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
Hello for body Mary อยู่ยาว
ดูนะครับมี CJ ด้วยนะครับ CJ ใกล้บ้านคุณสะดวกนะครับสะดวกสบายสบาย CJ
เดี๋ยวคอยดูนะ
CJ คืออะไร
เออแบบนี้
อ้าว
ยังไม่ แบบนี้ยังไม่ได้เล่น
โอเค
ไอคุณเปียครับอย่าเพิ่งไปก่อนดีครับ
ไม่ได้ไปก่อนสำรวจเฉยๆ
เราไม่ต้องสำรวจครับต้องไปพร้อมกัน
ไม่ เห็นมีอะไรเลย
มาเลยครับ
เห็นว่าบอสบอกแล้ว
ตรงนี้ครับ ไม่ต้องไปสำรวจครับมานี่กันครับ มาคุยกับ ECJ กันครับโอเคครับ
มานั่งเรียนแล้วมานั่งเรียนเดี๋ยวครูตีหรอก
ไปดิเหยียบหัว ดูหนังกาแล็กซี่รอ
ไอ้กูไม่รู้มึงบอกกูเนี่ย
โหกาแล็กซี่ครับหนังกาแล็กซี่อือหือผู้ชายหน้าเอ๋อมากแล้วก็จบ อย่างรวดเร็ว
เฮ้ยมึงจะนั่งเรียนไหมฮะ
ไม่
หนังเรื่องกาแล็กซี่ยังโหแล้วแปนชุกุระกุสกุระตุ๊ตุ๊ตุ๊ ว่ายังงง
เอ๊ะ ไปเถอะ
อัสกุระกันดูตุ๊เรียนจบแล้วไป
เงียบ อะไรล่ะครับ
เจอกับอะไรไม่รู้เดินเข้าไปบุ๊กตายปั๊บรอด้วย
ไม่มีอะไร
ลองไปบ้านสีฟ้าใหญ่ๆสิครับแล้วคุณอาจจะเจอ
แม่งกูเจอไปแล้วรอบหนึ่งหนีตายเลย
ในสีฟ้าใหญ่ๆนะ ไม่ได้สีแดง ไหนสีฟ้า
นู่นน่ะ นู่นน่ะ
นู่นน่ะเหรอบอกแล้วไม่มีความกลัวในตัวเองเว้ย
แล้วเครื่องเล่นล่ะ ไปเล่นแบบนี้ดีกว่า
คุณเข้าไปก่อนเถอะ ผม
มีความรู้สึกว่าผมจะกด Ultimate F4
อ๋อบอกกลัวเข้าไปก่อน
ผมจะกด Ultimate F4 แล้วนะ
คุณมาแล้วครับคุณ
กรีด I guess
หน้ากูตรงไหนวะ
เรียบบาย